ผลงานนี้ถ่ายทอดแนวคิดแห่งความงาม และความรุ่งเรืองของวิถีชีวิต ที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติ และวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ผสานเข้ากับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตของผู้คน อย่างกลมกลืน สัญลักษณ์สำคัญอย่างวัดพระธาตุดอยกองมู และพระพุทธรูปวัดหัวเวียง เปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจของผู้คนนำเสนอความงดงามของชุมชนพหุวัฒนธรรม ผ่านประเพณีปอยส่างลอง การแสดงศิลปะ การฟ้อนอย่างนกกิงกะลา การละเล่นพื้นถิ่นเต้นโต และประติมากรรมรูปสิงห์สัตว์มงคลตามความเชื่อของชาวไทยใหญ่ ภูมิประเทศแห่งเมืองสามหมอก หรือแม่ฮ่องสอน ซึ่งงดงามด้วยสายหมอกและสายน้ำ เปรียบได้กับละอองน้ำแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นภาพสะท้อนความเชื่อและคุณค่าที่หล่อหลอม ผ่านศิลปะและวัฒนธรรมอันมีบทบาทสำคัญในการยกระดับชีวิตจิตใจและสุนทรียะ
เชิญร่วมสัมผัสพลังแห่งการรักษา สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ควบคู่ไปกับการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อนำพาสังคมไทยก้าวไกลอย่างยั่งยืน